วันนี้ผมมีแว่นตาเก่าๆของคุณลุง ที่ขาแว่นมันหัก และเลนส์ก็เต็มไปด้วยคราบมัน ฝุ่นและก็รอยนิ้วมือเต็มเลย เราจะล้างแว่นตาเก่าๆแบบนี้ให้กลับมาใสปิ๊งเหมือนใหม่ได้ไหม เรามาดูกันครับ ขั้นแรกนะครับ ผมจะล้างแว่นตาด้วยน้ำเปล่าก่อน เราจะล้างฝุ่นและคราบสกปรกออกก่อน จะได้ไม่ขูดเลนส์ตอนที่เราถูนะครับ นี่แหละครับขั้นตอนง่ายๆ ช่วยป้องกันเลนส์เป็นรอยได้เยอะเลย โอเคครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญ ผมจะใช้น้ำยาล้างจานบีบลงมือก่อนนะครับ เพราะไม่อยากให้น้ำยาล้างจานสัมผัสกับเลนส์แว่นตาโดยตรงนะครับ ถูมือให้เกิดฟองแบบนี้ แล้วค่อยๆถูลูกฟองเบาๆ ลงบนเลนส์กับกรอบแว่นตาครับ วิธีนี้ช่วยกำจัดความเสี่ยงไม่ให้ฟิล์มเคลือบเลนส์ของแว่นตาเสียหาย และมันก็ช่วยกำจัดคราบมันได้ดีด้วย เสร็จแล้วผมก็จะล้างน้ำเปล่าอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้ฟองออกหมด เดี๋ยวจะเหลือคราบน้ำยาติดเลนส์ ต้องล้างให้สะอาดจริงๆเลยนะครับ จะได้ไม่มีคราบหลงเหลือ ที่อาจทำให้เลนส์เป็นรอยในระยะยาว หลังจากที่เราล้างแว่นตาจนสะอาดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะซับแว่นตาให้แห้งด้วยทิชชู่เนื้อนิ่มแบบนี้ก่อน ทิชชู่ช่วยซับน้ำออกได้ดี โดยเฉพาะตรงขอบเลนส์และกรอบแว่น จากนั้นผมก็จะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นุ่มๆ เช็ดหน้าเลนส์ครับ โดยเช็ดไปทางเดียวกันแบบนี้ ที่สำคัญนะครับ อย่าเช็ดเป็นวงกลมนะครับ เพราะว่าถ้ามีฝุ่นหรือว่าเศษอะไรเล็กๆเนี่ยที่ติดอยู่ในเลนส์เนี่ยจะทำให้เลนส์เป็นรอยง่ายมากๆเลย การเช็ดแบบนี้ช่วยทำให้เลนส์สะอาด และยังช่วยถนอมเลนส์ได้ด้วยนะครับ หลังจากที่เราเช็ดแว่นตาจนสะอาดดีแล้วนะครับ ทีนี้เรามีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติม นั่นก็คือการใช้วาสลีน เราจะใช้วาสลีนแต้มบนเลนส์เป็นจุดเล็กๆแบบนี้ครับ วาสลีนช่วยเพิ่มความเงางาม และยังช่วยกลบรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆบนเลนส์ได้ด้วยนะครับ หลังจากที่แต้มเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดเบาๆแบบนี้ เช็ดจนวาสลีนกระจายตัวและเคลือบบนเลนส์บางๆ สำคัญนะครับ อย่าใช้วาสลีนเยอะเกินไป ถ้าใช้เหลือค้างบนเลนส์แล้วก็จะทำให้แว่นตาดูเยิ้มแทนจะใสปิ๊งนะครับ นี่มาดูกันครับ ก่อนล้างแว่นตาดูเลอะมาก มีคราบมันและรอยนิ้วมือเต็มเลย มองอะไรก็ไม่ค่อยชัด หลังจากที่เราล้างด้วยวิธีนี้ คราบต่างๆก็หลุดออกไปเยอะเลยนะครับ ถึงจะไม่ได้ใสปิ๊งเหมือนใหม่เป๊ะๆ แต่ก็ดูสะอาดและใสมากขึ้นเยอะเลยนะครับ แว่นตาที่เคยเลอะจนใช้งานไม่สบายตา ตอนนี้กลับมาดูดีขึ้น ใช้งานได้ดีขึ้นมากครับ ใครที่แว่นตาเก่าหรือเลอะมากแบบนี้ ลองวิธีนี้ดูได้นะครับ มันช่วยได้จริงๆ